บทที่ ยี่สิบห้า ดาบฉี กุญแจสู่อาณาจักรลับของจักรพรรดิดาบ การนั่งอยู่หน้าในศาลาของวาซีพาวิลเลียนเป็นชายชราที่ดูเคร่งขรึม เมื่อมองไปที่การแสดงออกอย่างเคร่งขรึมของหัวหน้าศาลาของวาซีพาวิลเลียนเขาถามว่าซูยูเกิดอะไรขึ้น ทำไมหน้านายดูจริงจังๆลุงของเก้าตระกูลมันเป็นแบบนี้ ฉันได้ยินเกี่ยวกับข่าวล่าสุดของนิกายฮิดเด้นเอ็ดและฉันประหลาดใจที่พวกเขาถูกซ่อนไว้อย่างดี ซูยูปรมาจารย์แห่งศาลาทะเลกว้างใหญ่ตอบอย่างจริงจังว่าผู้เชี่ยวชาญของรุ่นก่อนซึ่งฉันคิดว่าตายไปนานแล้วจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นในนิกายและต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญของนิกาย Ten Ultimate Sword พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับอดีตบุตรศักดิ์สิทธิ์ของนิกาย Ten Ultimate Sword เอล ยู ฉางมิ่งซึ่งตอนนี้อยู่ใน Saint Realm The Hidden Edge Sect ใช้ Book Spirit เพื่อป้องกันการโจมตีของเขา ที เอส เค ที เอส เค หนังสือวิญญาณฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีสัตว์วิเศษเช่นนี้ในตอนนี้ การแสดงออกของซูยูยิ่งจริงจังมากขึ้นในขณะที่เขายกย่องพวกเขา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือจิตวิญญาณของหนังสือเล่มนี้ใช้กี้ซอที่มีสีสันฉันไม่รู้รูปร่างที่แน่นอนของมัน แต่ฉันรู้ว่าพลังของดาบนั้นไม่ธรรมดา ตามข่าวกรองหลู่ชางหมิงไม่ได้ถูกฆ่าแต่ถูกดาบเล่มนั้นลบออกอย่างแรง ราวกับว่าเขาไม่เคยมีอยู่ในพื้นที่นั้น ชายชราตัวน้อยที่รับฟังสิ่งเหล่านี้อย่างเฉยเมย จู่ๆก็กลายเป็นคนจริงจังเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขาถามอย่างจริงจังว่าจริงหรือ ดาบฉี ลบ ใช่ ฉันสงสัยว่าลุงรู้อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์หรือไม่ ดาบกี้ที่มีสีสันคืออะไร ชายชราตัวน้อยตอบว่าฉันมีเพียงการเดาที่คลุมเครือเท่านั้น ขอรายละเอียดหน่อยค่ะ ใช่ ซูยูพยักหน้าเขาบอกข้อมูลทั้งหมดที่เขารู้แก่ชายชราตัวน้อย ฉันยังต้องไปตรวจสอบสถานการณ์เฉพาะ ฉันจะบอกคุณเมื่อถึงเวลา ชายชราตัวเล็กพูดแล้วเดินออกจากห้อง ซูยูเม้มริมฝีปากของเขาลุงของเขาซูกวางเกียวเป็นศิษย์ของไมริแอดซอสเซ็กดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของมหาสมุทรตะวันตกซึ่งแตกต่างจากเขา ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ซูยูและซูกวางเกียวไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากนัก ซูกวางเกียวกลับไปที่ห้องรับแขกที่เขาพักอยู่ มือของเขายังคงสั่นเล็กน้อย หากเขาพูดถูกดาบหลากสีสันที่ปรากฏในนิกายฮิดเด้นเอ็ดควรเป็นหนึ่งในกุญแจสู่สุสานจักรพรรดิดาบในอาณาจักรลับโบราณ เขารีบหยิบแผ่นหยกของนิกายออกมาและบันทึกข้อมูลบางอย่างที่มีเพียงผู้อาวุโสของระดับบนเท่านั้นที่รู้ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการส่งข้อความ เป็นที่สงสัยว่านิกายฮิดเด้นเอ็ดได้พบดาบศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิดาบสอบสวนด่วน ในเวลาเดียวกันเขาได้แนบคำอธิบายของกี้ซอที่มีสีสัน ซูกวางเกียวส่งข้อมูลออกไปและวางแผนการย้ายครั้งต่อไปอย่างรอบคอบ จุดๆ มหาสมุทรตะวันตกนิกายดาบนับไม่ถ้วน นิกายดาบนับไม่ถ้วนเป็นยักษ์ใหญ่ ในห้าภูมิภาคของโลกภาคกลางได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าแข็งแกร่งที่สุด รองลงมาคือภาคตะวันตก เนื่องจากพื้นที่เพาะปลูกศักดิ์สิทธิ์เกือบทั้งหมดในโลกอยู่ในภาคกลาง ความหนาแน่นเฉลี่ยของพลังงานจิตวิญญาณในภูมิภาคกลางเป็นสองเท่าของภูมิภาคโดยรอบ และพื้นที่นั้นกว้างใหญ่ยิ่งขึ้น หากไม่ใช่เพราะว่านิกายของภูมิภาคอื่นล้วนมีภูมิหลังที่ทรงอิทธิพล หลายนิกายก็ย่อมมีประวัติศาสตร์อันยาวนานซึ่งกินเวลาหลายหมื่นปี มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่ได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังจากโรงไฟฟ้าของภาคกลาง และนิกายดาบนับไม่ถ้วนแห่งมหาสมุทรตะวันตกเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพียงแห่งเดียวในโลกที่ไม่ได้อยู่ในภาคกลาง มันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเพาะปลูกดาบ ด้วยเหตุนี้ผู้มีความสามารถจำนวนมากที่ไม่ชอบการแข่งขันที่รุนแรงในภาคกลางจึงไปที่ไมริแอดซอสเซ็กเพื่อเรียนรู้จากพวกเขา เมื่อวัฏจักรดำเนินต่อไปความแข็งแกร่งของนิกายดาบนับไม่ถ้วนก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆถึงตอนนี้ความแข็งแกร่งโดยรวมของดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งในภาคกลางไม่สามารถเทียบได้กับความแข็งแกร่งของนิกายดาบมากมายในมหาสมุทรตะวันตก ในขณะนี้ในการสร้างจิตวิญญาณของนิกายดาบมากมาย ผู้อาวุโสและสาวกจำนวนมากที่จัดการรายงานข่าวกรองได้รับรายงานจากที่ต่างๆ เมื่อผู้อาวุโสเห็นข่าวนี้สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปและเขาก็รีบขึ้นไปรายงานบนชั้นบน ผู้เฒ่าเหวินเรนเราได้รับสมบัติลับผู้อาวุโสที่ออกไปดูเหมือนจะรู้ที่อยู่ของ Secret Realm Key ของราชาดาบแล้ว จริงๆนำข่าวมาให้ฉันอย่างรวดเร็วแล้วฉันจะดู เอลอเดอเหวินเหรินตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เมื่อเขาเห็นข้อมูลเขาก็เริ่มเปรียบเทียบกับข้อมูลใน Secret Record อย่างรวดเร็ว หมื่นปีที่แล้ว Peerless Sword Dao Genius ปรากฏตัวขึ้นเขาเกิดมาพร้อมกับกระดูกดาบหนึ่งหมื่นทุกๆสิบปีเขาจะให้กำเนิดดาบอันทรงพลังที่จะเติบโตไปพร้อมกับความแข็งแกร่งของเจ้าของ ในที่สุดซอสดาวจีเนียสก็กลายเป็นเทพเจ้าแห่งดาบในยุคของเขา เขารวบรวมเคล็ดวิชาดาบมากมายและรวมเข้าด้วยกันเพื่อเป็นจักรพรรดิ ชื่อของจักรพรรดิดาบกระจายไปทั่ว อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาผู้เชี่ยวชาญจากแดนนอกก็มาถึงพวกเขาต้องการค้นหาเส้นสายของ Earthly Mortal World และดูดซับ Earth ในท้ายที่สุดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยครั้งและผู้คนหลายหมื่นได้รับความเดือดร้อน ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจักรพรรดิดาบได้สังหารนักดาบที่ทรงพลังหลายร้อยคนจากอาณาจักรอื่น แต่เขาก็ถูกสาปด้วยเช่นกันเขาเสียชีวิตหลังจากมีชีวิตอยู่เป็นเวลาหลายปีด้วยร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากการตายของเขาร่างกายของเขากลายเป็นอาณาจักรลับทิ้งดาบอันล้ำค่าทั้งหมดไว้เบื้องหลัง ว่ากันว่ามีดาบศักดิ์สิทธิ์แปดเล่มซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดอาณาจักรลับ นี่คือสิ่งที่ศาลา West Ocean Sword ฝันถึงและพวกเขาต้องได้มันมา ดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะได้รับข่าวแล้วพวกเขาจะนั่งนิ่งๆได้อย่างไร หลายคนเริ่มดำเนินการทันที ในเวลานี้เองที่อาณาจักรอสูรอสูรล้มเหลวในการพยายามตรวจสอบสถานการณ์ และพวกเขาวางแผนที่จะอยู่ในความมืด ในขณะที่พวกเขาส่งคนจำนวนมากขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม พวกเขายังเตรียมที่จะวางแผนต่อต้านนิกาย Hidden Edge เมื่อสิบนิกายดาบสุดยอดรู้ว่าหลู่ชางหมิงเสียชีวิต พวกเขาก็โกรธจัด ด้วยธรรมชาติที่เลือดเย็นและไร้ความปราณีของนิกายของพวกเขา ไม่มีใครอยากล้างแค้นให้หลู่ชางหมิงเพราะมิตรภาพเก่าของพวกเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาซึ่งเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าไม่สามารถปล่อยให้นิกายของพวกเขาประสบความสูญเสียดังกล่าวโดยไม่ได้แก้แค้น ทันใดนั้นนักดาบสองคนของนิกาย Ten Ultimate Sword Sect ก็ออกมาจากภูเขาเพื่อติดต่อกับผู้คนในอสุรา Ghost Realm เย่ฉางเอ๋อไม่รู้เรื่องนี้ในเวลานี้ เพราะรูปร่างหน้าตาของเขาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในโลกนี้ อาณาจักรอสูรอาชูรา นิกายดาบสิบสุดยอด นิกายดาบมากมายในมหาสมุทรตะวันตก และนิกายว่านเซียงอทั้งหมดเริ่มดำเนินการ เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ไม่มีอะไรสามารถทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ดำเนินการได้ แน่นอนว่าเขาอาจจะไม่สนใจเรื่องนี้มากนัก สิ่งที่เขากังวลในตอนนี้คือกลุ่มของมอนสเตอร์เก่าที่ซ่อนหรือผนึกไว้เป็นเวลานาน นักรบผู้ทรงพลังธรรมดาของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเขาอีกต่อไป ในเขตเล็กๆที่ไม่มีชื่อเหอซิ่วซิงถือไม้ค้ำยันและขายรองเท้าแตะฟางที่เขาทอ ได้ยินไหม ดูเหมือนนะว่าผู้เชี่ยวชาญที่มีอำนาจมากได้ปรากฏตัวขึ้นในนิกายขอบซ่อนเร้น เขาเอาชนะผู้เชี่ยวชาญจากสามอาณาจักรที่อยู่ตรงกลางได้อย่างง่ายดาย พระเจ้าข้าแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญจากสามอาณาจักรกลางก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย ตามคาดของหนึ่งในสิบนิกายใหญ่ของภาคตะวันออก เขาแข็งแกร่งมาก คนรอบข้างก็เริ่มพูดคุยกันทันที ถูกเตองอ ฉันได้ยินมาว่าอันดับของ Hidden Edge Sect ได้เพิ่มขึ้นเป็นอันดับสามแล้ว มีความมั่นใจมากขึ้นหากคุณลบคำว่าได้ยิน คุณจะอยู่ในอันดับที่สามฮีซิ่วซิงที่กำลังฟังการสนทนาเหล่านี้อย่างเงียบๆยิ้ม ข้อมูลที่รวบรวมโดยคนธรรมดาเหล่านี้และสิ่งที่พวกเขารู้มักจะห่างไกลจากความจริง แต่พวกเขาก็มีการแพร่กระจายอย่างกว้างขวางเช่นกัน ฮีซิ่วซิงรู้ว่านิกายของเขากลายเป็นที่สามในภูมิภาคตะวันออก อย่างไรก็ตามเพื่อให้นิกายของเขาเข้าสู่สามอันดับแรกจากอันดับที่หกหรือเจ็ดได้โดยตรง สิ่งที่เขาต้องเผชิญย่อมไม่เล็กอย่างแน่นอน การเอาชนะผู้เชี่ยวชาญจากสามอาณาจักรกลางนั้นไม่เพียงพออย่างแน่นอน ผู้ที่มาอย่างน้อยก็อยู่ในอาณาจักรแห่งความทุกข์ยาก เขาอาจจะอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งความทุกข์ยาก แต่กับอาจารย์ที่นี่ไม่มีอะไรต้องกังวล ขณะที่เหอเซียนหยุนกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งขัดจังหวะเขา ท่านลุงซื้อรองเท้าแตะฟางมาสักคู่เถอะ เด็กจากครอบครัวสามัญชนที่ดูเหมือนเด็กเดินเตร่อยู่ตามท้องถนน มองมาที่เขาด้วยรอยยิ้ม โอเคหนึ่งดอลลาร์ต่อคู่ อยากได้เท่าไหร่ เขาได้ผสมผสานเข้ากับชีวิตของปุถุชนได้เป็นอย่างดี เขาเป็นคนฝึกหัดเงียบ บทที่ ยี่สิบหก ผู้คนจากนิกายดาบนับไม่ถ้วนแห่งมหาสมุทรตะวันตก Hidden Edge Sect จุดสูงสุดหลัก ผู้นำนิกายและผู้อาวุโสหลายคนของเจ็ดสาขากำลังนั่งอยู่ที่โถงต้อนรับ ไม่กี่เดือนก่อนพวกเขารู้ว่านิกายดาบนับไม่ถ้วนแห่งมหาสมุทรตะวันตกจะมาที่นี่โดยบอกว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อแลกเปลี่ยนดาบอันล้ำค่า The Hidden Edge Sect ผู้มีประสบการณ์ในการจัดการกับแวนเซียง Sect และ Myriad Sword ได้จัดเตรียมไว้แล้ว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แข็งแกร่งและไม่ยอมแพ้ Hidden Edge Sect ได้ตัดสินใจเมื่อนานมาแล้วว่าพวกเขาจะไม่ถูกรังแก พวกเขาจะไม่คิดริเริ่มในการปะทะกับพวกเขา และจะไม่ปล่อยให้ผู้อื่นดูถูกพวกเขา ปรมาจารย์ทั้งสี่ได้เข้ารับตำแหน่งแล้ว หลังจากนั้นอย่างน้อยก็มีคนจากทุกนิกายมา เย่ฉางกำลังคัดแยกวัสดุและกำไรของเขา มันสำคัญกว่าสำหรับเขาที่จะแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นเขาจึงส่งลี่เทียนนีไป เมื่อเห็นว่าไม่ใช่เย่ฉางเอ๋อที่มาจากยอดเขาฟืนนอน ผู้อาวุโสหลายคนเริ่มพึมพำในใจ เด็กคนนี้ไม่ได้ทำให้นิกายอยู่ในสายตาของเขาจริงๆในอดีตความรู้สึกกขอองค์การปรากฏตัวของพวกเขาอ่อนแอและเด็กคนนั้นเย่ฉางผลักดันพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในที่สุดเขาก็มีสาวกเพิ่มอีกสองสามคนแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบอย่างให้คนอื่นถ้าเขามีอะไรทำเขาควรจะส่งลูกศิษย์ไปทุกคนที่นี่เป็นผู้อาวุโสและลูกศิษย์ของเขาขาดข้อมูลสำรองสองอย่างสาขาประกอบด้วยเด็กที่ขาดข้อมูลสำรองสองครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเหรอขณะที่พวกเขาแอบวิพากษ์วิจารณ์เย่ฉางผู้อาวุโสเหล่านี้ทักทายลี่ชิยี่อย่างอบอุ่น เจี้ยนยี่ความสามารถในการฝึกฝนของอาจารย์เย่ฉางนั้นปานกลางพรสวรรค์ดาวดาบของคุณนั้นยอดเยี่ยมและหัวหน้าบูยี่ไม่อยู่ที่นี่อย่ารอช้าที่ Reclining Firewood Peak ผู้อาวุโสที่เหมือนปราชญ์มองลี่ชิยี่ด้วยรอยยิ้มดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหมาย เจี้ยนยี่ยอดเขาคิงทูของเราเพิ่งได้รับเทคนิคดาบที่ดีและเรายังมีทรัพยากรดาวดาบมากมายที่นี่เป็นการเหมาะสมที่สุดสำหรับคุณที่จะมาเมื่อเห็นว่ามีคนพูดไปแล้วผู้อาวุโสหลายคนก็โต้ตอบกันโดยต้องการให้ลี่ชิยี่เข้าร่วมนิกายของพวกเขา Sword Dao Genius ดังกล่าวอยู่ใน Hidden Edge Sect มาเป็นเวลานานแล้วและการสอบสวนก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก นี่หมายความว่าความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก ในความเข้าใจของผู้อาวุโสแม้ว่าเทคนิคการยับยั้งกี้ของ Hidden Edge Sect นั้นลึกลับและพิเศษมากแต่การฝึกฝนของลี่ยี่นั้นแตกต่างจากพวกเขามากเกินไปดังนั้นเขาจะไม่ทำผิดพลาดในการสอบสวนอย่างแน่นอน คุณคิดว่าพรสวรรค์ของปรมาจารย์ในการเพาะปลูกนั้นธรรมดาจริงๆเหรอหลี่ซียี่ทำได้เพียงยิ้มอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมเมื่อได้ยินเรื่องนี้โดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะผู้อาวุโสเหล่านี้อ่อนแอเกินไปหรือเพราะเจ้านายของเขาเก่งเกินไปในการซ่อนพรสวรรค์ของเขา เขาไม่ตอบแต่ส่ายหัวอย่างขอโทษเมื่อเห็นการแสดงออกที่เงียบขรึมของชายผู้นี้ผู้เฒ่าไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเขาได้ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงคิดหาวิธีที่จะล่อให้ต้นอ่อนที่ดีนี้กลับมา ผู้อาวุโสของประตูหมื่นดาบแห่งมหาสมุทรตะวันตกยูชังได้นำสาวกของ Ten Thousand Sword Gate มาเยี่ยมพวกเราแล้วเมื่อได้ยินรายงานจากเหล่าสาวกการแสดงออกของ Sect Master ดิ้งก็เคร่งขรึมกรุณาเข้ามาไม่นานหลังจากนั้นชายชราผมขาวสวมเสื้อคลุมนกกระเรียนผ้าและคาดเอวเสือเดินเข้ามาในห้องโถง ชายวัยกลางคนสองคนดูเหมือนฝาแฝดพวกเขาสวมเสื้อคอกลมเรียบๆตามด้วยสาวกหลายสิบคนที่ประตูหมื่นดาบ พวกเขารู้ว่านิกายหมื่นดาบจะส่งคนไปแต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะนำคนมามากมาย ชั่วขณะหนึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขามาทำไมหลังจากดูที่นั่งแล้ว Sect Master ดิ้งก็เป็นคนแรกที่ถามฉันขอทราบชื่อของคุณได้ไหมจุดประสงค์ของคุณในการมาที่ Hidden Edge Sect ของเราคืออะไรฉันคือชางเจี้ยนของนิกายหมื่นดาบทั้งสองเป็นดาบหัวใจและดาบหินที่เหลือเป็นพรสวรรค์ของนิกายดาบนับไม่ถ้วนของเราเมื่อฉันมาที่นี่ฉันมาที่นี่เพื่อดาบที่ที่มีสีสันของ Hidden Edge Sect เมื่อได้ยินอีกฝ่ายประกาศนิกายของเขาผู้อาวุโสของนิกาย Hidden Edge ก็ค่อนข้างตกใจ นอกจากความอาวุโสจากรูปแบบปกติแล้วนิกายดาบนับไม่ถ้วนยังมีอีกทางหนึ่งที่จะก้าวไปสู่ระดับอาวุโส ชางเจี้ยนดาบหัวใจและดาบหินนี่เป็นวิธีการเฉพาะของนิกายดาบนับไม่ถ้วนในการคำนวณความอาวุโส การมีดาบเป็นคำสุดท้ายในชื่อคนคนหนึ่งหมายความว่าฝีมือดาบของผู้คนที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ธรรมดา ดาบที่ที่มีสีสันฉันขอทราบได้ไหมว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรหมายถึงวิชาดาบหรือดาบสมบัติบางประเภทฉันรู้ว่าคุณจะไม่ยอมรับมันโดยตรงแน่นอนคุณจะแกล้งทำเป็นไม่รู้สาปแช่งในหัวใจของเขาอย่างเงียบๆชางเจี้ยนยกมือขึ้นและร่ายดาบสมบัติที่มีสีสันในอากาศ ดาบสมบัติไม่มีร่างกายมันลอยอยู่ในอากาศในลักษณะลวงตาแสงหลากสีหมู่นวลบนมันและรูปร่างของดาบก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาบางครั้งก็เป็นดาบสองคมและบางครั้งก็เป็นดาบสองคม คิวอิงแคงขมวดคิ้วพูดเป็นครั้งแรกว่านิกาย Hidden Edge ของเราไม่มีดาบล้ำค่าเช่นนี้รูปร่างของวัตถุนี้ไม่แน่นอนดูเหมือนค่อนข้างพิเศษแม้แต่ดาบจิตวิญญาณของนิกาย Hidden Edge ของเราก็ไม่เป็นแบบนี้ชางเจี้ยนไม่โกรธเมื่อเขาได้ยินการปฏิเสธของคิวอิงแคง เขายิ้มและพูดว่าได้โปรดอย่ารีบร้อนที่จะปฏิเสธแม้ว่าดาบเล่มนี้จะมีมนต์ขลังแต่ก็ไม่สามารถใช้ให้ได้ผลสูงสุดในมือของคุณพูดจบเขาก็หยิบแผ่นหยกออกมาแผ่นหยกให้ออร่าที่คมชัดมองไปข้างหนึ่งก็พบว่าไม่ใช่สิ่งของธรรมดา ผลของเทคนิคดาบแยกเมฆของ Myriad Sword Sect คือการยืนบนพื้นและสามารถต่อสู้กับเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนิกาย Hidden Edge หากพวกเขาเรียนรู้มัน การใช้เทคนิคดาบนี้เพื่อแลกกับดาบที่ที่มีสีสันนั้น Hidden Edge Sect ของคุณจะได้รับความแข็งแกร่งอย่างมาก ฉันสงสัยว่าคุณสามารถมีส่วนร่วมกับมันได้หรือไม่ ทำไมคนนี้ไม่ฟังสิ่งที่คนอื่นพูด หัวหน้านิกายติงรู้สึกหมดหนทางในใจ เขาได้อธิบายไว้แล้วแต่อีกฝ่ายดูเหมือนจะคิดว่าพวกเขากำลังเบี่ยงตัวอยู่เสมอ ฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไรผู้เฒ่าชางเจี้ยนคุณน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเทคนิคการใช้ดาบที่ Hidden Edge Sect ของเราเคยฆ่าศัตรูเมื่อศัตรูที่ทรงพลังโจมตีใช่ไหม แม้ว่ามันจะเป็นดาบที่ที่มีสีสันแต่ก็แตกต่างจากที่คุณแสดงให้เราเห็นอย่างแน่นอน มันไม่เหมือนกัน ชางเจี้ยนขมวดคิ้วกล่าวต่อ หัวหน้านิกายดิ้งไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะปฏิเสธ นิกายดาบนับไม่ถ้วนของเรามาด้วยความจริงใจในครั้งนี้ หากคุณไม่พอใจเราสามารถพูดคุยต่อไปได้ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธโดยตรง เมื่อพูดจบซินเจียนซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขาก็ลุกขึ้นและหยิบไม้ไผ่อีกใบออกมา นี่เป็นเทคนิคดาบที่ Myriad Sword Gate ของเราพบมาตั้งแต่สมัยโบราณเราไม่รู้ชื่อเดิมของมันแต่พลังของปราณดาบนั้นมหาศาลตามบันทึกของวิชาดาบอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดสามารถโจมตีดวงจันทร์ได้ ใบไผ่ให้ออร่าอันทรงพลังมองแอร์วบเดียวก็รู้ว่าไม่ใช่ของธรรมดา เมื่อซินเจียนปล่อยไม้ไผ่ก็ลอยขึ้นไปในอากาศด้วยตัวมันเอง หัวหน้านิกายดิ้งรู้สึกหมดหนทางมากขึ้นคนเหล่านี้จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ล้วนแต่เป็นหิน พวกเขาดื้อรั้นมากจนคิดว่าเขากำลังโกหกพวกเขา ทุกคนไม่จำเป็นต้องพูดอีกต่อไปไม่ว่าวิชาดาบของคุณจะแข็งแกร่งเพียงใด ไม่ว่าคุณจะมีสมบัติมากแค่ไหนเราก็ทำอะไรไม่ได้ Sect Master ดิ้งกล่าว หัวหน้าคิงกางกล่าวเสริมว่าไม่ใช่ว่าเราดูถูกเทคนิคดาบของคุณ แต่เราไม่มีดาบที่ที่มีสีสันจริงๆ เราจะแลกเปลี่ยนกับ Myriad Sword Sect ได้อย่างไร ใบหน้าของชางเจี้ยนมืดลง ในเมื่อทุกคนบอกว่าคุณไม่มีดาบที่ทำไมคุณไม่ลองเอาดาบเบาที่คุณใช้เอาชนะศัตรูดูละ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ดาบอันล้ำค่าถูกใช้โดยจิตวิญญาณของหนังสือ และไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน เมื่อเทียบกับความเชื่อของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นร่างจริง Sect Master ดิ้งเชื่อว่าดาบในวันนั้นเป็นเพียงแนวของซอสที่ที่ควบแน่นโดยปรมาจารย์ดาบในนิกาย จนถึงตอนนี้เขาไม่สามารถแม้แต่จะเรียกจิตวิญญาณของหนังสือออกมาได้ ไม่ต้องพูดถึงปรมาจารย์ดาบผู้นั้น นานมากแล้วที่เขาไม่ได้เห็นเขา ไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ปฏิเสธแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถตัดสินใจได้จริงๆ และฉันสามารถบอกคุณได้อย่างมั่นใจว่าดาบที่คุณกำลังพูดถึงไม่เหมือนกับดาบแสงหลากสีที่ปรากฏในนิกาย Hidden Edge ของเรา ดาบนั้นอาจเป็นเพียงริ้วของซอสที่จากผู้อาวุโสของนิกายของเราใช้แล้วหายจะนำไปใช้พิสูจน์ได้อย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนี้ชางเจี้ยน ก็รู้สึกโกรธอยู่ในใจ ในฐานะศิษย์สายตรงของนิกายดาบมากมาย ความแข็งแกร่งของดาวดาบของเขาไม่ธรรมดาผู้เชี่ยวชาญดาวดาบของนิกายมีจำนวนมากขึ้น เขาไม่เคยได้ยินว่าใครสามารถทำเช่นนั้นได้ด้วยปราณกระบี่เดียว นอกจากนี้ดาบเล่มเดียวยังสามารถใช้เป็นอาวุธทางกายภาพโดยผู้อื่น มันเป็นทักษะที่ลึกซึ้งอะไรถึงทำอย่างนั้นได้ คุณกำลังดูถูกสติปัญญาของฉัน ชางเจี้ยนหัวเราะทั้งทั้งที่โกรธมาก บทที่ ยี่สิบเจ็ด ดาบฉี ห้าห้า ดูเหมือนว่า Hidden Edge Sect ของคุณจะมีพลังพิเศษและมรดกซอสดาวของคุณก็ไม่ธรรมดาเช่นกันมีผู้เชี่ยวชาญซอสดาวที่สามารถฆ่า แอล ยู ฉางมิ่งระดับเซนได้ด้วยกี้ซอสเพียงอันเดียว ฉีเจี้ยนก็ลุกขึ้นยืนเช่นกัน ประตูดาบนับไม่ถ้วนของเรายังเป็นที่ตั้งของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของซอสดาวแม้ว่าเราจะดูถูกดาบดาวของ Ten Ultimate Sword Sect แต่เรามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับพลังของเทคนิคดาบของพวกเขา บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาทันที ใบหน้าของผู้นำนิกายติงก็มืดลงเช่นกัน ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่เชื่อไม่ว่าในกรณีใดเราไม่สามารถนำดาบแสงนั้นออกได้ในขณะนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถมั่นใจได้ว่าไม่ใช่คนที่คุณกำลังพูดถึงอย่างแน่นอน ทุกคนได้โปรดออกไป ชางเจี้ยนไม่เคยคิดว่าผู้นำนิกายดิ้งจะกล้าพูดถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาในลักษณะดังกล่าว เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากที่พวกเขาฆ่าหลู่ชางหมิง พวกเขารู้สึกเหมือนไม่ต้องมองไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ตามชื่อของเขาบุคลิกของ เอส เอช ไอ เจียนค่อนข้างสงบเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ค่อยๆตึงเครียดเขาจึงเสนอวิธีการ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว Hidden Edge Sect จะส่งสาวกออกไปสู้กับสาวกของ Myriad Sword Gate ของเราได้อย่างไร ให้เราดูการฝึกฝนดาบของสาวกของ Hidden Edge Sect ชางเจี้ยนยังรู้สึกว่าวิธีนี้สามารถระงับความเย่อหยิ่งของ Hidden Edge Sect ได้ มันเป็นแค่การฝึกฝนดาบไม่ใช่ระดับการฝึกฝนอื่นๆ คุณสามารถส่งสาวกขององค์การฝึกฝนดาบออกไปต่อสู้กับเหล่าสาวกที่อยู่ข้างหลังฉันได้ เลือกเอาสิ ซ้อมมวยอีกนัด Sect Leader ดิ้งทำอะไรไม่ถูก ผู้คนเหล่านี้จากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ล้วนมีแม่พิมพ์แบบเดียวกัน พวกเขาคิดว่าพวกเขาถูกแต่พวกเขาก็ก้าวร้าวเมื่อมีเจตนาในใจ เมื่อพวกเขาไม่เห็นด้วยกับความปรารถนาของพวกเขา พวกเขาก็ไม่ฟังเหตุผล ยิ่งกว่านั้นพวกเขาทั้งหมดชอบที่จะเริ่มต้นด้วยการแข่งขันระหว่างสาวก น่าเสียดายที่ไม่ใช่คนจากนิกาย Ten Ultimate Sword Sect ที่มาเยี่ยมชมครั้งล่าสุดดังนั้นผู้อาวุโสและผู้นำจึงต้องต่อสู้กันอีกสองสามรอบในภายหลัง Sect Leader ดิ้งขี้เกียจเกินกว่าจะเล่นกลอุบายดังกล่าวและกำลังจะปฏิเสธพวกเขา อย่างไรก็ตามสาวกของประตูดาบนับไม่ถ้วนต่างก็กระตือรือร้นที่จะลอง ในหมู่พวกเขาชายหนุ่มชุดขาวเดินไปข้างหน้าเขาชี้นิ้วหนึ่งไปที่ลี่ชียี่ซึ่งยืนอยู่ข้างๆและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ปรากฏตัว หลี่ชีอี้ในฐานะอดีตนักเรียนของ Heavenly Dao Academy คุณได้กลับมาจากภาคกลางและเข้าร่วม Hidden Edge Sect เราไม่ได้เจอกันนานทำไมเราไม่ทะเลาะกันล่ะ ในฐานะสถาบันการศึกษาที่ทรงพลังในภาคกลาง สถาบัน Heavenly Dao Academy มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองกำลังหลักทั้งหมด สาวกของนิกายหลายคนจะไปที่ Heavenly Dao Academy เพื่อฝึกฝนเมื่อพวกเขายังเด็ก ดังนั้นสาวกหลายคนของประตูดาบนับไม่ถ้วนจำหลี่ซื่อยี่ผู้ซึ่งเคยส่องแสงเจิดจ้าในอดีต พวกเขาทั้งหมดรู้ดีว่าหลี่ซียี่ถูกผนึกไว้ ลี่ชียี่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับพวกเขาในตอนนั้น และหลายคนหวังว่าพวกเขาจะสามารถต่อสู้กับอดีตบุตรบุญธรรม นอกจากนี้สำนักขอบซ่อนยังเป็นนิกายจากภาคตะวันออก แม้ว่าพวกเขาจะบรรลุความรุ่งโรจน์เมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากการฝึกฝนดาบพวกเขาจะเปรียบเทียบกับดาวซอสดาวที่แท้จริงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เช่น Myriad Sword Gate ได้อย่างไร ฉันเคยเห็นคุณมาก่อนหรือเปล่า สิ่งที่ทำให้ศิษย์ของ Myriad Sword Gate แข็งทื่อก็คือลี่ชียี่ไม่มีความประทับใจกับเขาเลย ในฐานะที่เป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่ปราบปรามรุ่นน้องของผู้เชี่ยวชาญที่มีอำนาจมากที่สุดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเขาไม่ประทับใจสาวกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาเลย ฉันโจเหมิงซี ใบหน้าของชายหนุ่มแดงก่ำในขณะที่เขาคำราม โอ้หลี่ซียี่ตอบโดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ โจเมงซี่คิดว่าลี่ชียี่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อแข่งขันกับเขา แต่ไม่มีปฏิกิริยาอื่นใดโจเมงซี่ รู้สึกว่าเขาถูกดูหมิ่นอย่างมาก คุณหมายถึงอะไร ทำไมคุณไม่มาข้างหน้าเพื่อชกกับฉัน ฉันไม่สนใจ เมื่อโจเมงซี่ได้ยินสิ่งนี้รัศมีของดาบรอบๆตัวของเขาก็ปั่นป่วนเห็นได้ชัดว่าเขาโกรธมาก การเพิกเฉยของลี่ชียี่กระตุ้นความโกรธของสาวก Myriad Sword Gate ทั้งหมดพวกเขาทั้งหมดยืนขึ้นและท้าทายหลี่ซื่อยี่ในการดวล พวกเขาไม่ได้คาดหวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นนี้ ผู้นำนิกายและผู้อาวุโสต่างมองลี่ชียี่ด้วยความประหลาดใจ สาวก Hidden Edge Sect คนอื่นๆก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นพวกเขาคิดเพียงว่าศิษย์คนนี้หล่อและน่าเสียดายที่เขาได้เข้าร่วมสาขายอดไม้พยุงนอน พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะเป็นขุมพลังของสถาบัน Heavenly Dao Academy ในภาคกลาง เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์แล้วเขายังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกด้วย ทำไมคุณถึงหยิ่ง แม้ว่าเจ้าจะเคยแข็งแกร่งแต่เจ้ากลับทำตัวเย่อหยิ่งเกินไปและทำให้ขุ่นเคืองต่อเคียนกุนพาวิลเลียนและฮองกู Holy Dynasty ตอนนี้คุณเป็นแค่เศษขยะ คุณควรรู้จักสถานที่ของคุณศาลาเคียนกุลและราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ฮองกูควรสอนคุณเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจ้ากล้าดียังไงมายั่วยุประตูดาบนับไม่ถ้วนของเรา เกิดความโกลาหลขึ้น ลี่ชียี่สงบและรวบรวมเมื่อเผชิญกับการยั่วยุของพวกเขา คนกลุ่มนี้อ่อนแอเกินไปเขาได้ต่อสู้กับเหล่าบุตรศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจกลุ่มนี้ หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของวิสุทธิชนจากนายแล้ว เขาเข้าใจเป้าหมายของนายผู้อ่อนแอเหล่านี้ไม่สนใจเขาอีกต่อไป เมื่อการสนทนาเริ่มมีเสียงดังมากขึ้น หัวใจของโจเมงซี่ก็เต็มไปด้วยความโกรธมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพราะลี่ชียี่สงบเกินไปราวกับว่าเขากำลังมองดูอากาศโดยไม่หวั่นไหว ในฐานะศิษย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ความรู้สึกเหนือกว่าที่เขารู้สึกได้จากการมาที่นิกายภาคตะวันออกทำให้เขาทนไม่ไหวมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดใบหน้าของเขาแดงก่ำเขาชักดาบออกมาลำแสงดาบจำนวนมากปรากฏขึ้นในอากาศและล้อมรอบเขาขณะที่เขาพยายามพุ่งเข้าใส่ลี่ชียี่ เอส เอช ไอ เจียนและซินเจียนตกใจมากเมื่อได้เห็นที่เกิดเหตุ พวกเขาไม่ได้คาดหวังให้เหล่าสาวกทำสิ่งที่สมเหตุสมผล ไม่ว่าผลขององค์การโจมตีของพวกเขาจะเป็นอย่างไร อีกฝ่ายก็มีเหตุผลที่จะโจมตี แม้ว่าไมริแอดซอสเกตไม่ได้ให้ความสำคัญกับ Hidden Edge Sect อย่างจริงจังแต่พวกเขาก็ฆ่าโรงไฟฟ้า Entry Saint Realm ที่นั่นพวกเขาสามารถส่งโรงไฟฟ้า Entry Saint Realm เพียงเพราะรุ่นน้องได้หรือไม่ พวกเขารวบรวมกำลังและพุ่งไปข้างหน้าเพื่อพยายามหยุดโจเหมิงซี หยุดผู้อาวุโสของ Hidden Edge Sect หลายคนที่อยู่ใกล้เคียงไม่สามารถทนต่อการต่อสู้ที่ระดับความสูงได้ พวกเขาย้ายไปหยุดเขา อย่างไรก็ตามลี่จียี่เร็วกว่าพวกเขา ดอกบัวสีเขียวปรากฏขึ้นในพริบตา และดาบปราณสีเขียวสองสามเล่มก็บินออกไป พวกเขารวดเร็วและอันตราย ดาบเล่มหนึ่งพุ่ง โจเมงซี่บินถอยหลังและดาบที่ที่ล้อมรอบร่างกายของเขาหายไปอย่างสมบูรณ์ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลเล็กๆ ฟอสาวกที่อยู่รอบๆสูดหายใจเข้าอย่างเย็นชา ศิษย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์พ่ายแพ้ในการโจมตีครั้งเดียว เอส เอช ไอ เจียนจับโจเมงซี่ที่กำลังบินถอยหลังและหลังจากตรวจสอบเขาเขาก็ตกใจ หากเหมิงซีเป็นคนธรรมดาเขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ โชคดีที่ครอบครัวของโจเมงซี่นั้นทรงพลังและเขาเป็นหนึ่งในรุ่นน้องอันดับต้นๆของตระกูลโจเขาควรจะมีวิธีฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บของเขา อย่างไรก็ตามราคาที่เขาต้องจ่ายอาจจะสูงมาก ชางเจี้ยนหรี่ตาลงเล็กน้อย ในขอบเขตการมองเห็นของเขาดาบที่แท้จริงของลี่ชิยี่ไม่ได้ถูกดึงออกมาด้วยซ้ำเขาเพียงใช้มือของเขาเพื่อเคลื่อนดาบปราณออกมาและเอาชนะสิบประตูดาบนับไม่ถ้วน แม้ว่าโจเมงซี่จะไม่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในหมู่รุ่นน้อง แต่เขาก็ยังถือว่ามีฝีมือ เขาเอื้อมมือออกไปและโบกมือเทคนิคดาบแยกเมคาปรากฏขึ้นและลอยอยู่ข้างๆเขา จากนั้นมันก็บินไปหาผู้นำนิกายดิ้งหยุดอยู่ข้างหน้าเขาไม่ไกล ลูกศิษย์ของฉันประมาทใบหยกเทคนิคดาบแยกเมฆนี้สามารถใช้แทนคำขอโทษได้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเราได้ต่อสู้กันแล้วคุณไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอีกต่อไป ผู้นำนิกายติงให้เหล่าสาวกของเรามีเสน่หาที่ดี โอเคไหม Sect Leader ดิ้งยืนขึ้นด้วยท่าทางที่จริงจัง ถ้าผมปฏิเสธ คุณจะย้ายออกไหม หรือคุณวางแผนที่จะใช้ตัวตนของคุณเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพื่อคุกคามฉัน ชางเจี้ยนได้ยินสิ่งนี้และยิ้ม ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ฉันคิดว่าศิษย์ของท่านคนนี้รู้ความหมายของคำเหล่านี้เป็นอย่างดี หลังจากที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่ลี่ชิยี่ด้วยรอยยิ้ม ผู้นำนิกายดิ้งดูดซับแผ่นหยกไว้ในมือของเขาและโยนมันทิ้งต่อหน้าลี่ชิยี่โดยไม่ตั้งใจ ฉันยอมรับสูตรดาบนี้เป็นคำขอโทษสำหรับการสู้รบไม่ไม่อนุญาตหลงทาง ถ้าไม่พอใจก็ออกไปซะ บทที่ ยี่สิบแปด เจตนาดาบ ลี่ชิยี่มองไปที่ผู้นำนิกายด้วยความประหลาดใจ เมื่อเขาเข้าสู่นิกายและรับการศึกษาของเย่ชางเขาได้เรียนรู้จุดประสงค์ของนิกายภายใต้คำแนะนำที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของอาจารย์ เขาคิดว่านิกายจะไม่สร้างปัญหาและจะรองรับ เขาไม่ได้คาดหวังให้ผู้นำนิกายเปลี่ยนทัศนคติและไม่ยอมแพ้ เขาคิดว่ามันเป็นเพราะอีกฝ่ายทำการเคลื่อนไหวครั้งแรก แท้จริงคำขวัญของนิกายคือการซ่อนให้ตายและไม่ใช่คนแรกที่สร้างปัญหา ไม่อนุญาตให้ผู้อื่นกลั่นแกล้งหรือถอยหลัง ในขณะที่หัวเราะออกมาดังๆหลี่ซียี่ก้าวไปข้างหน้าและมองดูสมาชิกของประตูดาบนับไม่ถ้วน ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันพวกคุณอ่อนแอเกินไปการชกไม่มีความหมายเนื่องจากเราหลุดพ้นไปแล้วคนไร้ประโยชน์ควรหยุดส่งเสียงดังไปกันเถอะ หลังจากพูดเช่นนี้เขาก็ดึงดาบน้ำแข็งออกมาแล้วยกปลายขึ้น ปราณดาบขาวกระจายออกจากกลางของดาบอย่างรวดเร็วและกระเพื่อมอย่างหนาแน่นต่อหน้าเขา ไป ด้วยการโบกมือของเขาทะเลดาบนี้ฟันเข้าหาผู้คนในประตูดาบนับไม่ถ้วน ครอบคลุมทุกคน ทุกคนอยู่ในระยะโจมตีของเขา รวมถึงลูกศิษย์ทุกคนด้วย รวมถึงชางเจี้ยนซินเจียนและฉือเจียน กล้าดียังไง ชางเจี้ยนคำรามด้วยความโกรธเขายกดาบวิญญาณขึ้นและฟันไปที่พื้นที่ข้างหน้าเขา ปราณดาบขนาดใหญ่และรุนแรงขยายออกไป พยายามปิดกั้นแสงดาบทั้งหมด อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ก็เกินความคาดหมายของเขา แสงดาบทั้งหมดทะลุการโจมตีของเขา ผู้นำทั้งสามของไมริแอดซอสเกตเต็มไปด้วยพลังและแสงดาบทั้งหมดที่มุ่งมาที่พวกเขาก็หยุดลง อย่างไรก็ตามสาวกของประตูดาบนับไม่ถ้วนนั้นยังห่างไกลจากพลังนี้ และปฏิกิริยาของพวกเขาก็ช้าเกินไป ปราณดาบสีขาวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาในทันทีทำให้เกิดความหนาวเย็นทำให้การเคลื่อนไหวของพวกเขาช้าลง ขณะที่พวกเขากำลังพูดหลังจากเกิดความผันผวนอย่างรุนแรง สาวกของไมริแอดซอสเกตมากกว่าครึ่งได้รับบาดเจ็บ เมื่อรับรู้ถึงสถานการณ์นี้ชางเจี้ยนก็ไม่สามารถระงับความโกรธของเขาได้ ศิษย์น้องเจ้ากล้าดีอย่างไรที่ทำให้นิกายดาบนับไม่ถ้วนอับอายเช่นนี้ พลังของเขาพุ่งออกมาปราณดาบของเขาพุ่งขึ้นและเจตจำนงดาบพลุ่งพล่านก็ลุกขึ้น การแสดงออกของผู้นำนิกายดิ้งนั้นร้ายแรงรัศมีของผู้เฒ่ากระจายออกไปและพวกมันก็บินขึ้นไปบนฟ้า การต่อสู้ครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ศิษย์ทุกคนถอยนี่คือเจตนาของดาบ เราจะได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งต่อไป เขาทำท่าให้เหล่าสาวกถอยกลับไปและผู้อาวุโสต่างก็เคลื่อนไหว เจตนาดาบ มีอะไรที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ดอกบัวดาบสีเขียวปรากฏขึ้นและเจตนาดาบของหลี่ซื่อยี่ก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ในตอนนี้สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไป เป็นไปไม่ได้ คุณอายุยังน้อยคุณมีเจตจำนงของดาบที่แข็งกระด้างได้อย่างไร ดาบหัวใจตกตะลึง ในนิกายแวนเจียนผู้ที่เคยไปที่ Heavenly Dao Academy ไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้ คุณไม่ได้ถูกปิดผนึก เจ้ายังคงมีกำลังเช่นนั้นอยู่ได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าเขาได้ปลดล็อกเทคนิคการปราบปรามห้าองค์ประกอบแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้หัวหน้านิกายดิ้งรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง คนเก่งขนาดนี้ไม่ชวนให้นั่งหรอก เขาถูกใครบางคนสกัดกั้นไว้จริงๆ ถ้าเขารู้ก่อนหน้านี้ในวันนั้นเขาจะไม่ยอมให้หลี่ซียี่ยอมรับเขาเป็นเจ้านายของเขา ด้วยรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจลี่ชียี่รวบรวมความแข็งแกร่งทั้งหมดในร่างกายของเขา แสงสีขาวของดาบน้ำแข็งสว่างขึ้น มันทำให้จิตวิญญาณตื่นขึ้น เพียงสำนักดาบนับไม่ถ้วนกล้าที่จะหยิ่งผยอง เจ้าถูกเรียกว่านักดาบแต่เจ้ากลับสร้างปัญหาและพูดเรื่องไร้สาระ สาวกลุ่มฉันถึงกับพยายามอย่างมากที่จะปิดกั้นดาบของฉัน ขยะพวกนี้มีคุณสมบัติที่จะชกกับฉันได้อย่างไร อย่าพูดถึงสาวกเหล่านี้ถ้าเจ้าชางเจี้ยนจะออกมา เราจะดูว่าข้าจะฟันเจ้าด้วยดาบของข้าได้หรือไม่ รัศมีของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเขาถูกบังคับโดยรัศมีของผู้อาวุโสและผู้อาวุโสโดยยืนอยู่บนฐานที่เท่าเทียมกันกับพวกเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้ชางเจี้ยนรู้ในใจว่าเขาประเมิน Hidden Edge Sect ต่ำเกินไป การมีศิษย์รุ่นเยาว์ที่เข้าใจดาบในระดับดังกล่าว อนาคตของเขาจึงไร้ขีดจำกัด การจะหล่อเลี้ยงศิษย์เช่นนี้ได้ จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิถีแห่งดาบในนิกายนี้ การยอมรับความแข็งแกร่งดังกล่าวทำให้เขาวิตกกังวล เมื่อทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันบรรยากาศในห้องโถงก็ตึงเครียด ท้ายที่สุด Myriad Sword Gate เป็นนิกายของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สาวกที่ตอบสนองก่อรูปดาบและปราณดาบที่มีพลังเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน สือเจี้ยนยกมือขึ้นหยิบดาบหยกขาวเล่มเล็กออกมาแล้วทุบมันด้วยกำลัง แสงสีขาวแปลกๆขยายตัวทันทีและล้อมรอบสมาชิกทั้งหมดของ Myriad Sword Gate ปราณดินในบริเวณโดยรอบถูกดูดซับอย่างรวดเร็ว มันคือดาบหยกแห่ง teleport พวกเขาต้องการวิ่ง การแสดงออกของผู้อาวุโสชิงชางเปลี่ยนไป ฉันจะจำความแค้นนี้เมื่อเรา Myriad Sword Gate จัดกลุ่มใหม่เราจะต้องการคำอธิบาย ใบหน้าของชางเจี้ยนมืดมนขณะที่เขารอให้ดาบหยกดูดซับพลังของมัน นี่เป็นสมบัติที่ผู้เชี่ยวชาญของประตู Myriad Sword สามารถใช้เพื่อช่วยชีวิตพวกเขาได้ เป็นการยากที่จะปรับแต่งและมีค่ามาก น่าเสียดายที่พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถหลบหนีได้หากพวกเขาเริ่มต่อสู้จริงๆ ยังมีสาวกจำนวนมากและชางเจี้ยนและอีกสองคนนั้นมีสถานะอันสูงส่งพวกเขาทนไม่ได้จริงๆที่จะใช้สมบัตินี้ ลี่ชิยี่รู้ว่าเขาไม่สามารถทะลวงเกราะป้องกันของดาบหยกได้ และเขามองดูผู้คนที่ประตู Myriad Sword ด้วยความรังเกียจ มีแต่คนอย่างคุณเท่านั้นที่ไร้สมอง หยิ่งผยองและถือตัวว่าตนถือดีคุณไปที่นิกายอื่นเพื่อขอสิ่งต่างๆแต่คุณไม่ฟังคำอธิบายและคุณยังต้องการข่มขู่พวกเขา เขาหันศีรษะและมองไปที่การตัดไม้ไผ่สังหารจันทร์ของประตูดาบนับไม่ถ้วนที่บินไปด้านข้างเพราะแรงระเบิดจากการต่อสู้ พวกคุณยังพอใจกับเทคนิคดาบนี้มาก คุณคิดว่ามันน่าทึ่งมากไหม เขาหยิบเซรั่ม The Grand Purity Truth Sword ออกมาแล้วโยนไปที่เทคนิคดาบสังหารจันทร์ การตัดไม้ไผ่เทคนิคดาบสังหารจันทร์ซึ่งเดิมเปล่งรัศมีที่แข็งแกร่งและทรงพลัง แข็งตัวในอากาศและล้มลงกับพื้นด้วยเสียงกระหึ่ม ชางเจี้ยนและคนอื่นๆมองดูด้วยความตกใจราวกับว่าพวกเขาได้เห็นผีในเวลากลางวันแสกๆ วิชาดาบระดับไหนที่ปราบวิชากระบี่สังหารจันทร์ได้ง่ายดายขนาดนี้ ในฐานะที่เป็นบรรทัดล่างขององค์การแลกเปลี่ยนดาบที่ที่มีสีสันเทคนิคดาบสังหารจันทร์มีระดับที่สูงมาก ครั้งหนึ่งเคยมีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในนิกายที่ฝึกฝนจนถึงระดับสูงสุด เมื่อเขาโบกดาบไปที่ดวงจันทร์เขาแกะสลักเครื่องหมายดาบบนดวงจันทร์ แม้ว่ามันจะอยู่บนพื้นเพียงเล็กน้อย เมื่อพิจารณาจากระยะห่างจากดวงจันทร์ดาบของมาร์คจะต้องใหญ่มาก วิชาดาบระดับนั้นถูกระงับง่ายๆอย่างนั้นหรือ Hidden Edge Sect นี้มีมรดกศิลปะดาบที่มีพลังมากกว่าศิลปะดาบพื้นฐานของ Myriad Sword Sect หรือไม่ และหลังจากที่เขาฝึกฝนเสร็จแล้วเย่ฉางผู้ซึ่งได้เห็นสิ่งนี้บน Reclining Firewood Peak ก็ขมวดคิ้วเขายกมือขึ้นแล้วเหวี่ยงมันลงอย่างแรง ปราณดาบที่สง่างามและมหึมาพุ่งออกมา ลูกศิษย์โง่คนนี้ นี่ไม่ใช่การเปิดเผยไพ่ตายสำคัญของเขาหรอกหรือ คุณได้ตัดสินใจเคลื่อนไหวแล้วทำไมคุณถึงยังเปิดเผยข้อมูลให้ศัตรูทราบ ตอนที่คนอื่นกำลังจะหนีทำไมคุณถึงเปิดเผยไพ่เด็ดของคุณล่ะ ชางเจี้ยน ซินเจี้ยนและเอสเอชไอเจี้ยนที่ยังคงตกใจอยู่ดูเหมือนจะรู้สึกอะไรบางอย่างพวกเขาหันไปมองที่ทางเข้าห้องโถงใหญ่ ปราณดาบที่บิดเบือนพื้นที่โดยรอบอย่างรวดเร็วแล่นผ่านไป หลังจากเกิดความผันผวนอย่างรุนแรง บาเรียแสงของดาบหยกแห่งการ teleport ก็หายไป และผู้คนภายในก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตความคิดสุดท้ายของชางเจี้ยนคือ ดังนั้นมันไม่ใช่ดาบ Sword Emperor ฮองเกีย บทที่ ยี่สิบเก้า จงโหดเหี้ยมและซ่อนการ์ดทรัมป์ของคุณให้ดี กลับมาเร็วเข้า สมาชิกของประตูไมริแอดซอดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากถูกสังหารด้วยดาบเพียงครั้งเดียวลี่ชิยี่ยังคงคร่ำครวญถึงพลังของเจ้านายของเขา เมื่อจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงของเจ้านายของเขา ด้วยเหตุผลบางอย่างลี่ชิยี่ตื่นตระหนก โอ้ไม่ เขาโดดเด่นเกินไปและทำให้เจ้านายของเขาไม่พอใจ ด้วยความคิดนี้ลี่ชิยี่ได้คำนับผู้นำนิกายดิ้งและผู้อาวุโสคนอื่นๆ เรื่องนี้ได้รับการตัดสินแล้ว ยังมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับ Reclining Firewood Peak ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โดยไม่ต้องรอให้ผู้นำนิกายติงและคนอื่นๆตอบกลับหลี่ซียี่รีบพุ่งไปที่ประตูและบินออกไปด้วยดาบของเขา ผู้นำนิกายดิ้งยังคงหมกมุ่นอยู่กับพลังของดาบตั้งแต่ตอนนี้ เขาไม่มีเวลาแม้แต่จะตอบโต้ก่อนที่หลี่ฉีอี้จะหายตัวไป เด็กคนนั้นวิ่งเร็วมากเขาจะมีเรื่องสำคัญอะไรบ้างที่ Reclining Firewood Peak ฮ่าฮ่าฉันคิดว่าเขากลัวว่าผู้นำนิกายและหัวหน้าชิงชางจะพยายามลวนลามเขาเป็นศิษย์อีกครั้ง เขาหนีไปแล้ว คุณกำลังพูดอะไร อัจฉริยะดาบที่ทรงพลังอย่างเขาคาวรมาที่ของฉันเพื่อฝึกฝน ยอดเขาฟืนนอนของเขาไม่มีมรดกผู้ฝึกฝนดาบเลย หลังจากผู้อาวุโสคนหนึ่งกล่าวเช่นนั้น คนรอบข้างก็เงียบลงและมองดูเขาอย่างประหลาด ก่อนหน้านี้ชูลิ่งยืมดาบจากทิศทางของเงินเดือนที่เอนเอียง ตอนนี้ลี่ชิยี่ยังเป็นศิษย์ของยอดเงินเดือนแบบปรับเอนได้ และระยะห่างระหว่างยอดเขาหยุนเซียวกับจุดสูงสุดของเงินเดือนแบบปรับเอนได้ก็ใกล้เคียงกันมาก คุณยังไม่รู้ว่าใครคือปรมาจารย์แห่งศิลปะดาบผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อผู้อาวุโสได้ยินคำถามรอบตัวเขา เขาก็ตกตะลึงครู่หนึ่งและสูดหายใจเข้าลึกๆ ฟอรากดอว่าเย่ฉางเอ๋อเจ้าเด็กนั่นซ่อนความสามารถของเขาไว้ได้ดีมาก เมื่อผู้นำนิกายดิ้งได้ยินสิ่งนี้เขาดูถูกเขาจริงๆ ผู้ชายคนนี้จะโง่ได้อย่างไร เช่นเดียวกับตอนที่พวกเขาถูกฝึกด้วยกัน ผู้นำนิกายติงยกมือขึ้นและตบที่หลังศีรษะของผู้เฒ่า โง่เย่ฉางเป็นเพียงรุ่นน้องเขาฝึกฝนมาเพียงไม่ถึงสิบปีเขามีความแข็งแกร่งในการฝึกฝนดาบที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร พวกเราเป็นนิกายอะไร นิกายขอบซ่อนเร้น นิกาย Hidden Edge มีเก้าสายเลือดแต่ละคนไม่เหมือนกันและแต่ละคนก็มีรากฐานของตัวเอง ไม่เหมาะกับนิกายของเราจริงๆที่จะซ่อนปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวิถีแห่งดาบบนยอดไม้ฟืนนอน ผู้อาวุโสที่อยู่ด้านข้างพูดพร้อมกันว่า คุณสงสัยว่าเย่ฉางเป็นปรมาจารย์แห่งวิถีแห่งดาบจริงๆสมองของคุณยังคงไร้ประโยชน์เช่นเคย ลี่ชียี่รีบกลับไปที่ยอดไม้ฟืนเขาตรงไปยังสวรรค์ถ้ำลึกลับถึงเดยินและพบกับเย่ฉาง ฉันถามนายนายรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงขอให้นายกลับมา ฉันไม่เชื่อฟังคำสั่งของนายและทำตัวกล้าหาญเกินไป ฉันยอมรับความผิดพลาดของฉันโปรดลงโทษฉันอาจารย์ เมื่อเห็นลี่ชียี่ก้มศีรษะและยอมรับความผิดพลาดของเขาเย่ฉางก็โกรธมากขึ้น ให้ฉันถามคุณว่าทำไมคุณถึงเอาความจริงดาบไทกิ้งออกมาเพื่อระงับเทคนิคดาบสังหารพระจันทร์ในตอนท้ายอืมประตูไมริแอดซอสนั้นหยิ่งผยองเกินไปวิชาดาบที่พวกเขาหยิบออกมาไม่สามารถเทียบได้กับความจริงของดาบที่คุณเขียนขึ้นเอง อาจารย์ คนอื่นๆตัดสินใจหนีไปแล้วและตอนนั้นคุณหยุดพวกเขาไม่ได้ จุดประสงค์ขององค์การทำเช่นนี้คืออะไร นอกจากการเปิดเผยไพ่ยิปซีของคุณ มีอะไรอีกบ้างที่ต้องทำ เพียงชั่วครู่แห่งความโกรธ คุณเปิดเผยไพ่ยิปซีทั้งหมดของคุณหรือไม่ คุณต้องโหดเหี้ยมคุณได้ล้มลงไปกับอีกด้านแล้วฆ่าพวกมันให้หมดต่อมาอีกฝ่ายชักดาบหยกออกมาและเห็นได้ชัดว่าคุณไม่สามารถสัมผัสพวกมันได้ ทำไมคุณถึงยังแสดงไพ่ยิปซีของคุณอยู่ สอแครมไปทำความสะอาด Reclining Firewood Peak ให้ฉัน ลี่ชียี่ตระหนักถึงความผิดพลาดของเขาและหน้าแดง เมื่อเทียบกับเจ้านายของเขาเขายังเด็กเกินไปและมีความผันผวน ใช่ ลูกศิษย์ของคุณรู้ความผิดพลาดของเขา จากนั้นหลี่ชีอี้ก็จากไปอย่างรวดเร็ว ในสาขาหลักของนิกาย Hidden Edge Sect Master ดิ้งและ Abbot คิวอิงแคงกำลังนั่งอยู่ในห้อง เจ้าอาวาสคิวอิงแคงถามสาวกหญิงคนใหม่ของเขาว่า เล้งยูคุณส่งเทคนิคดาบสังหารจันทร์และเทคนิคดาบสังหารเมฆไปยัง Reclining Firewood Peak หรือไม่ ใช่ลูกศิษย์ของคุณส่งพวกเขาไปแล้ว ฉันเดาว่าเจี้ยนยี่กำลังฝึกเทคนิคดาบของเขาอย่างจริงจัง ใบหน้าของยูเล้งยูดูแปลกๆ เมื่อลูกศิษย์ของท่านไปศิษย์พี่หลี่กำลังใช้ไม้กวาดทำความสะอาดยอดไม้ฟืนนอนอย่างจริงจัง ทำความสะอาด เมื่อเขาใช้วิชาดาบเขาจะไม่กวนลมและปัดฝุ่นง่ายๆหรอกหรือ ลูกศิษย์ของคุณไม่รู้ เจ้าอาวาสคิวอิงแคงและ Sect Master ดิ้งมองหน้ากันด้วยความตกใจ ทั้งสองพึมพำในใจพร้อมกัน ยอดไม้ฟืนนอนนี้มีภูมิหลังแบบใด สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลี่ชิยี่คือการทำความสะอาด ด้วยการโบกมือเจ้าอาวาสคิวอิงแคงขอให้ยูเล้งยูออกไป สิบคนนี้จะไปจากเธอ ยูเล้งยูออกจากห้องเดินออกไปอย่างรวดเร็วและกลับไปที่บ้านของเธอเอง เธอหยิบม้วนหนังสือออกมาและเริ่มวาดภาพอย่างรวดเร็ว ภาพวาดเป็นของเย่ฉางและลี่ชิยี่ จากนั้นเธอก็เริ่มเขียนจดหมาย เอเลเว่นเข้าร่วม Hidden Edge Sect เป็นเวลา สองสาม เดือนหลังจากการสอบสวนเขาพบว่ามีสิ่งพิเศษหลายอย่างเกี่ยวกับยอดไม้เอนนอน วิกฤตการณ์และการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกี่ยวข้องกับ Reclining Firewood Peak สาวกหลายคนนั้นมีความพิเศษมาก หัวหน้าเย่ฉางซ่อนพลังของเขาไว้ค่อนข้างดีลูกศิษย์ลี่ชิยี่ก็ดูเหมือนจะต้องการซ่อนบางแง่มุมของตัวเอง อันที่จริงเขาแสดงให้เห็นสิ่งพิเศษเพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่นั่น สิบเอ็ด คนสงสัยว่า Reclining Firewood Peak เป็นสาขาที่ซ่อนอยู่ของ Hidden Edge Sect อาจเป็นแผนสำรองที่สำคัญของ Hidden Edge Sect ต่อไปเราจะคิดหาวิธีเริ่มต้นจากหลี่ซื่อยี่และเข้าใกล้ฟืนนอนเพื่อรวบรวมข้อมูล หลังจากเก็บจดหมายและม้วนภาพวาด เย่หิงอหอยู่ก็หยิบกะโหลกออกมาหลังจากร่ายคาถากะโหลกก็กัดที่ซองและกลายเป็นควันดำก่อนจะสลายไป นอนยอดไม้ฟืน เย่ฉางมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าและไตร่ตรองอย่างเงียบๆ ในฐานะที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวิถีแห่งดาบ การกระทำของประตูดาบนับไม่ถ้วนที่เข้ามาขอดาบที่ที่มีสีสันโดยไม่มีเหตุผลดูแปลกเกินไป ประการแรกในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลัง มันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะขอดาบที่มีสีสันเพียงเพราะงานอดิเรกของพวกเขาในการสะสม ประการที่สองเย่ฉางได้เห็นเทคนิคดาบสังหารดวงจันทร์แม้ว่าจะห่างไกลจากเทคนิคดาบที่ระบบจัดเตรียมไว้ให้ แต่ก็เป็นเทคนิคดาบที่ทรงพลังมาก สามสามคนที่พวกเขาส่งไปฉางเจี้ยนดาบหินและดาบหัวใจล้วนไม่ธรรมดาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นคนที่ได้รับมรดกชั้นยอดของประตูดาบนับไม่ถ้วน พวกเขาส่งคนสามคนนี้มาที่นี่พร้อมกับสมบัติที่สามารถทำให้พวกเขากลับไปยังนิกายได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่พวกเขาต้องการนั้นสำคัญมาก และพวกเขาไม่ต้องการดึงดูดความสงสัยมากเกินไปและการสอดรู้สอดเห็นจากกลุ่มอื่น ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจึงไม่ปรากฏตัว ดาบฉีที่มีสีสันคืออะไรกันแน่ ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันคงไม่ต้องใช้พละกำลังมากขนาดนั้น การทิ้งผู้นำไว้ข้างหลังอาจทำให้ฉันได้รับข้อมูลบางอย่าง อย่างไรก็ตามหากเราปล่อยให้พวกเขามีชีวิตอยู่นานเกินไป และความจริงของหลักการดาบไทชิงถูกเปิดเผยแล้ว และประตูดาบนับไม่ถ้วนอาจมีช่องทางในการส่งต่อข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็ว เราสามารถฆ่าพวกมันได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เป็นอีกครั้งที่รู้สึกว่าลี่ชิยี่ทำผิดอย่างโง่เขลาเย่ฉางส่งข้อความทางไกลว่าทำความสะอาดยอดไม้ฟืนนอนอีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้ ลี่ชิยี่ซึ่งไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไรพยักหน้าอย่างจริงจังและวางแผนที่จะทำความสะอาดยอดไม้นอนหงายทุกวัน นี่เป็นสิ่งที่เจ้านายของเขาตั้งใจทำอย่างแน่นอน บางทีมันอาจจะมีทฤษฎีการเพาะปลูกที่น่าอัศจรรย์บางอย่าง เป็นไปได้ไหมว่าการทำความสะอาดเป็นวิธีฝึกดาบด้วย ใช่แล้วพี่ชายคนโตกำลังฝึกฝนเรื่องมนุษย์อยู่ เขาตักน้ำตัดฟืนและทำอาหารนี่คงเป็นคำสอนของอาจารย์ฉันเข้าใจ จากนั้นเป็นต้นมาก็มีข่าวลือแปลกๆในนิกายขอบซ่อนเร้นมีวิธีการเพาะปลูกที่แปลกประหลาดบนยอดเขาฟืนนอน สาวกคนโตฮีซิ่วซิงและลี่ชิยี่ชอบทำงานบ้าน ดังนั้นเหล่าสาวกที่เห็นหลี่ซื่ออี้ทำงานบ้านจึงเริ่มทำงานบ้าน สาวกผู้รับใช้รู้สึกขอบคุณมากที่ยอดไม้ฟืน